คู่เอกอีกคู่หนึ่งครับท่านผู้ชมครับ บนเวทีใช้กรรมการทรงพลกิจเกียรติ
มาดู บ้านเกิดเมืองนอนกันนิดหนึ่งสำหรับมวยคู่นี้ครับ มุมแดง ป้อมเพชรศิษย์เจโทน ลูกหลานจาก กลางเมิน นี่ตำบล กลางเมินอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ ก็ฝึกฝนฟิตซ้อมอยู่กับทีมงานศิษย์เจทูลก็เสียบอล ไม่ว่าจะเป็นท่าน พันตำรวจโทธนศักดิ์ปัตตเนครับให้การสนับสนุน มีมหาดหลวงศิษย์สาวบัวแม่มากมายหลายคน ส่วนน้ำเงินในทีมงานท่านผู้ใหญ่วินัย จากจอมบึง นี่โพนทองร้อยเอ็ด ค่ายมวยเก่าแก่ฝั่งร้อยเอ็ด สร้างผลงานนี่ให้คนทั่วประเทศได้รับทราบมามากมายหลายคนเหมือนกันทีมงานเกียรติจอมบึง ก็วันนี้ ขยับเวทขึ้นมานี่ถือว่าเป็นมวยลูกตัวใหญ่น้ำหนักเยอะ หนึ่งหมื่นกับหกพันบาท ประเภทสกอร์ต่ำใครพลาดถึงนอนเป รักยังไงชอบยังไงพี่นาให้ดี มุมแดงนี่ก็มีพันตำรวจโท ธนศักดิ์ปัตตานีท่านรองหนึ่ง ให้เกียรติ เป็นผู้ถอดมงคลให้กับทางด้านป้อมเพชรผู้ให้การสนับสนุน ตำรวจชอบมวยครับท่าน นี่ให้การสนับสนุนด้วยดีมาตลอด อ่ะหนึ่งแล้ว ถือว่ามุมแดงในเมืองน้ำดำ น้ำเงินในเมืองร้อยเอ็ด
มันไม่แน่หรอกนาย วันนี้มาสู้เต็มที่ครับ หมดยกที่หนึ่งครับหมดยกที่หนึ่ง
ขออนุญาตครับสำหรับมวยคู่ต่อไป เพชรมณีแสงวิชิตมวยไทยกระจายถึงบอสันติ เช็คยอดกันเลยครับเช็คยอดกันเลย แล้วก็ตามติดรุ่งนำชัยเพชรแสงทอง ผมทรัพย์ปอมงคลชัยฟาร์มแม่ โดยเฉพาะทางด้านเพชรอนุชาเกียรติจอมเบิงแม่ หลังๆนี่แปลว่าที่กัมพูเชียกัมพูเชียนี่ไม่ธรรมดาเหมือนกัน
ไปไปที่กัมพูชา โอ้รายการก็น่าติดตาม โดยเฉพาะเจ้า ยุทธภูมิขุนศึกตระกูลหยางนำทีมไปต่อยประจำฮะ เออ
ก็ส่งนักมวยนี่เดือนหนึ่งสามครั้งครับ
ครับ
ครั้งละแปดเก้าคน ก็โดยทีมงานของ
ยุทธภูมิขุนศึกตระกูลหยาง
ยุทธภูมิขุนศึกตระกูลหยางครับ นี่ ใครอยากจะไปใครอยากสนใจอยากไปกัมพูเชียแล้วก็ได้เลยครับฟิต ร่างกายให้เข้าที่เข้าทางเข้าไปได้เลย
เมืองหลวงของเขา
โอเค
จังหวัดอันเตเมียนเจย
เออ
โอ้ยเจอที่นั่นประจำไปรายการสดเออ
ครับ ผู้ชมนี่เยอะเก็บค่าผ่านประตูดิโอ เป็นปิ๊บเป็นปิ๊บเลยครับเงิน ยกที่สองครับ
ตอนนั้นเป็นศูนย์กลางไงหลายๆประเทศมาชม กรรมการทรงพลกิจเกียรติอ้าวมีติดสับแล้วก็ชูมือ เริ่มมีเริ่มมีเสียงแล้ว เริ่มมีเสียงแล้ว เอาเอาเอาจริงละ ลมเหลือเกินเอา อุ้ย หมดยกที่สองครับ
หมดอนุญาตครับสำหรับมวยคู่ต่อไป ถ้าเรียบร้อยแล้วก็แจ้งยอดด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพชรมณีแสงวิชิตมวยไทย ใจถึงปอสันติ ก็แจ้งที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ตรงนี้เลย ทุกรายการทุกสถานที่ ฝากบรรดาแฟนมวยครับ โดยเฉพาะวันพรุ่งนี้มีการประกบคู่มวยที่บ้านหนองหูลิง อำเภอสามารถจังหวัดร้อยเอ็ด ใครมีมวยดีมวยซุ่มมวยซ่อนอยากจะชกนำไปประกบได้เลย เริ่มตั้งแต่สามโมงเช้าเก้านาฬิกาไปตรงนั้นครับจะทำการแข่งขันในวันที่สามมีนาคม แม่โอกาส มีแต่ซ้อมไม่มีที่แข่งขันมันกระไรกันอยู่วันพรุ่งนี้นำนักมวยไปประกบแต่เช้าได้เลย
สามโมงถึงเที่ยงนะครับ ทีมงานคุณภาพ ยกที่สามครับ น็อกได้น็อกเลยน็อกได้น็อกเลย ไม่รู้ว่าใครน็อกใครเอาหัวใจ แต่วันนี้คุณกำทับมีชัยมาด้วยเอา ทีมงานคุณภาพ เริ่มสนุกแล้วเริ่มสนุกแล้ว โอ้ย โอ้ย ยกที่สามครับยกครึ่งทางครับ เอา ซ้อมมาสู้กันโดยเฉพาะครับ โอ้ย ศอกเจอศอกเข่าเจอเข่าอย่างนี้ สนุกครับ อุ้ย โดนขวาเหมือนกัน เข่าเจอเข่าเข่าเจอเข่า อ้าว หมดยกที่สามครับหมดยกที่สาม โอ้โห
บรรดาแฟนมวยที่รักทุกท่านครับ
สุดยอดครับ
ก็ต้องขอเครดิตปรบมือดังๆให้กับทีมงานประกบคู่มวยครับหมวดไหมป่าหำจุมแสงครับขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ
โอ้
และก็พิเศษสุดผู้ประสานนี่ พี่เดชสิทธิ์มนสิทธิ์ นี่ โอเคครับ สุดยอดจริงๆส่องกล้องมองคู่มวยแล้วก็ ให้บรรดาแฟนมวยได้มีความคิดแตกต่าง สร้างบรรยากาศอรรถรส ไม่ว่าจะเป็นหมวดไหมร้อยเอ็ดผาหำจุมแสง พี่เดือดสินพลสิทธิ์นี่สุดยอดจริงๆสุดยอดจริงๆวันนี้ต้องจารึกละ จารึกแล้วบรรดาแฟนมวย
ดูครับดูครับนี่ครับพี่เลี้ยงเริ่มสั่งครับ แนวมากคือเอามาละเซียนปดก็ได้โอ้ยแนวมาก เซียนปดนี่แม่ พี่ใหญ่มาสอนเองเลยครับอ้าวอย่างนี้สบายใจครับสุดยอดครับ ยังเหลืออีกสองยกครับ ทั้งคู่มีโอกาส เอาเอา ต้องยอมรับครับสุดยอดจริงๆครับ มัดทุกคู่ โอ้โห ทีมงานชุดนี้ ประกบคู่มวยสุดยอด เอาแล้ว โตทุกดอกออกทุกยกเอา ประเภทหัวใจครับ เป็นดังคนต่อยมวยว่าเฮ้ยแน่นอนเลย เป็นไงมวนนายโอ้ประทับใจมากอย่างนี้สนุกครับโอ้โห เฮ้ยเฮ้ย แยกแยกแยก อย่าเหี่ยวอย่าย้อนนี่ครับ เหี่ยวย้อนนี่ถือว่าเสร็จครับ อ้าวเฮ้ย อ้าวเฮ้ย ยังไง อะไรจะเกิดต้องเกิดครับอะไรจะเกิดต้องเกิดครับ อย่าบอกนะอย่าบอกนะอย่าบอกนะ ขอบคุณครับพี่ใหญ่ครับ เบียร์เย็นเย็นเบียร์เย็นเย็นเบียร์เย็นเย็นมาแล้ว โอ้ ขอบคุณครับโปรโมเตอร์แหมโอ้โห ประทับใจประทับใจเอา โอ้ยโอ้ยโอ้โห เป็นไงพี่ใหญ่ทีมงานโปรโมเตอ ชุดนี้
โอ้โห
โอ้โหสุดยอด
ไม่รู้จะบรรยายยังไงดี
นี่มาแล้วเย็นๆมาอีกแล้ว
โอ้ หมดยกที่สี่ครับ
โอ้โห ไอ้หนุ่มเสื้อลายมาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่ ทางนั้นก็บอกว่าทางนี้หมด ทางนี้ก็บอกทางนั้นหมดไม่รู้ใครหมดกันแน่ครับท่านผู้ชม <laughs> พี่ใหญ่
ก็อย่างนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นมุมแดงมุมน้ำเงินในการบ้านต้องติวเข้ม
ครับขอบคุณขอบคุณน้ำเย็นๆผู้ใหญ่บ้านทอนเออผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้าน
นี่ ขอบคุณมากครับท่านผู้ใหญ่ บ้านนะครับผู้ใหญ่ทอน
โอ้ผู้ใหญ่ทอนเนี่ยแน่นอนแน่นอนอยู่แล้ว
ให้กำลังแรงใจนะครับส่ง้
โอ สุดยอดสุดยอด
เครื่องดื่มเย็นๆนะครับทีมงานผู้บรรยาย
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ผู้ใหญ่ทอนนี่ก็เล็งเห็นเล็งเห็นขอบคุณมากครับผู้ใหญ่ใจดีสุดยอดครับสุดยอดเลย
โดยเฉพาะมวยคู่ต่อไปนี่ไม่น้อยหน้าเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นเพชรมณีขัดใจถึงโอ้โห
สุดยอดมาก
เดินทางมาถึงยกสุดท้ายแล้วครับ เอกสามวันนี้
พี่เลี้ยงออกครับ
มุมแดงป้อมเพชรศิษย์เจทูล น้ำเงินก็เพชรอนุชา ศิษย์จอมเมืองนะครับเกียรติจอมเมือง ยกสุดท้าย
ผู้ใหญ่บ้านใจดีครับผู้ใหญ่บ้านใจดีผู้ใหญ่ทอนอ้าวขอบคุณมากครับ
ยกที่ห้าแล้วครับ
น้ำเย็นมาแล้วเอา ยกสุดท้าย ใครใคร พี่เลี้ยงเชียร์ข้างล่างเลยครับ ตรงนี้แหละผู้ใหญ่ทอนดูตรงนี้ เออ โอ้โห พลิกไปพลิกมาครับ โอ้ย เอา อย่าลงอย่าลงเออ อุ้ย โอ้ พี่เลี้ยงพี่เลี้ยง ลงมาที่ข้างล่างเอามีลูกฮึดมีลูกฮึด โอ้ พี่เลี้ยงเชียร์ข้างล่างครับ โอ้ เอาละมันฮึดครับมันฮึด มันฮึดครับ โอ้ ออกมามาฮึดอีก โอ้ หมดยกสุดท้ายแจกหัวใจครับแจกหัวใจ แหม สู้กันสุดๆเลย เต็มที่แล้วครับ ซัดกันเต็มที่แล้ว สุดยอดทั้งคู่ รวบรวมกันได้แล้วครับชุดเลย
รวบรวมคะแนนแล้วก็ชูไปที่มุมแดง